ไป สวัสดียามมื้อเช้าครับ มื้อนี้ก็ยังอยู่ที่บ้านน้ำแขว่นนะครับ มื้อนี้ผมมีน้องครับมาจากสกลนะครับ นี่รถคันนี้เคยออกคลิปกับผมอยู่ครับ RE 650 มื้อนี้ก็เดินทางจากสกลนครก็ 600-700 กิโล มาที่บ้านน้ำแขว่นนี้นะฮะ เพิ่นนอนทั้งเทิงครับมื้อนี้ โอ้ เป็นไงครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เอมมี่ Food on Tour นะครับ จากช่อง Food on Tour เป็นไงเมื่อวานเดินทางมา
บรรยากาศแบบดีมากที่สุด หาดูที่ไหนยากมากเลยนะ
น่ะ นี่แหละเขาเรียกว่าแหวกขุนเขา เป็นไงเมื่อวานนอนฝันเลขเด็ดไหม
ไม่ฝันนะ
กลางตรงนี้เลย
แต่ว่าได้ยินแต่เสียงคนกรนนะ
<laughs> ตอนแรกอุ่นครับ ว่าจะให้เพิ่นนอนอยู่เทิงหมดครับ ทั้งเทิงก็นอนได้ครับ แต่บ่ได้ บ่ได้ครับ ขอเจ้าที่เจ้าทางไว้แล้ว ว่านอนตรงนี้
เออ นอนหลับสบาย
บรรยากาศดีเนาะ
บรรยากาศดี
ตื่นมาเห็นอะไร
เนี่ยไง ตื่นมาเห็นภูเขา
ภูเขา เออ ที่นี่
หมอก โอ้โห
มันเป็นดินแดนภูเขาล้อมรอบครับ ดินนี้คือดินแดนแห่งขุนเขา ผมว่ามันไม่แพ้สถานที่ท่องเที่ยวอื่นๆ นะ
โอ้ ไม่แพ้เลย
อย่างสปัน อย่างบ่อเกลือเนี่ย ผมว่าที่นี่สู้ได้ แต่มันไม่มีนักท่องเที่ยวมาหรอก <laughs> เพราะว่ามันอยู่ไกลมาก เอาจอดก่อน สวัสดีครับ มื้อนี้นะครับ ผมจะพาน้องเอมมี่นะครับ RE 650 นะครับ มื้อนี้ปิดเครื่องก่อน จะไปลุยกันนะครับ ไปเบิ่งธรรมชาติที่อยู่ทางเทิงนะครับ เป็น เอิ้นว่าหยังก็คือ เป็นภูเขา ภูเขาที่ชาวบ้านขึ้นไปเฮ็ดเกษตรทางเทิงนะครับ แต่ก็ว่าช่วงนี้เขียวขจีนะครับ ด้านหน้าเขียวเลยนะ เขียวๆ เลยนะครับ เดี๋ยวมื้อนี้น่าจะไปหาอะไรกินข้างบนดีกว่านะครับ ไปเบิ่งบรรยากาศนะครับ ว่าหมู่บ้านน้ำแขว่นนะครับ หมู่บ้านในตำบลเมืองลี้ อำเภอนาหมื่น จังหวัดน่านนี้ มีความสวยงามส่ำใดนะครับ วิวเขา งดงามสลับซับซ้อน จริงหรือไม่ เดี๋ยวตามขึ้นไปเบิ่งกันครับ เบิ่งมุมสูงนะฮะ ไปติดตามเส้นทางการเดินทางไปพร้อมกันเลยดีกว่าไป เป็นไง มาได้เฉยนะ โอ้ ไม่แพ้วิบากเลย <laughs> บ่แพ้วิบากเลยมาได้เสยครับนี่ RE 650ก็ขึ้นเขาได้ทางทางพุ้นนะครับ ที่ผมเคยไปซื้อเนื้อควายในทางนู้นนะผมไปซื้อเนื้อควายอยู่อำเภอนาน้อยอ่ะ
เนี่ยข้ามไปเนี่ย
ข้ามไปเป็นอำเภอ ข้ามไปเป็นอำเภอ แต่เฮาสิลงมานี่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  ลงไปนี่ เราจะลงไปฮันมันจะเป็นสวนเกษตรเขาเป็นสวนเกษตรแล้วก็ไปเบิ้งธรรมชาติ สู้ไหวนะ
โอ้โหสบาย
สบายนะ
ดูยางซะก่อน
โอ้ยมาได้เสยเนี่ยทางสั้นเหมือนกันเนี่ยทางขึ้นเขาครับเอาไปไปต่อ เอาลงไปก่อนให้ผมลงไปก่อนเลยเอ็มลงไปก่อนแหละค่อยๆลงไปค่อยๆลงไป ลงไปก่อนลงไปก่อนค่อยๆนะค่อยๆนะชันนะโอ้โหถึงแล้วฮอดแล้วครับโครงการหลวง เป็นพื้นที่ การเกษตรครับ โอ้ยมันต้นทุเรียนนี่เนี่ย ต้นทุเรียน แม่นมือ เงาะลำไยมะเฟืองมะไฟ มะกรูดมะนาวฮอดแล้วครับ ถูกไหมเนาะ อู้ ก็เป็นพื้นที่การเกษตรอีกมองหนึ่งครับที่ชาวบ้านแถวนี้ นะฮะ ขึ้นมาเทิงครับบรรยากาศโอ้โห สุดยอด บรรยากาศดี โอ้เซ็ง กล้องหาย
ทางลงนั่นแหละ
<laughs> กล้องใหญ่ เฮ้ย มันจะไปตกตอนไหน กล้องหายกล้องเฮ กล้องใหญ่อะหาย เอาเดี๋ยวไปตามดูก่อน เอ้าแล้วมันจะไปตกอยู่ไส กล้องบักใหญ่หนึ่ง <laughs> กล้องหายครับกล้องซูมหาย โอ้ เจ้าสิเห็นบ่บ่ผมมีไผ่ผ่านนะทางนี้ ไม่เห็น นี่ผมปล่อยรถลงเขาครับ พยายามที่จะสังเกตนะครับ เอ้ยมันก็มีมันจะมีสายนะ จะมีสาย โอ้ยเสียดายกล้องเนี่ยรูปน้ำครับรูปนี่ก็สำคัญนะ อ๋อ บันทึกรูปมา เป็นกล้อง ลูมิกนะครับใครพบเห็นก็ เป็นของ Panasonic Lumix นะฮะ ผู้ใดกายมาแถวนี้ก็เก็บไปให้ได้เด้อ โอ้ย ไปอยู่ไหนเนี่ย เราจะหาเห็นวันนี้ว่าเพราะว่าช่วงที่ลงมากอะประมาณนี้แหละครับ ช่วงนี้แหละลงมาแป๊บเดียวนึงนะครับถ่ายเสร็จแล้วก็ลงมาเลย อ๋อ เสียดาย โอ้โหนี่เรื่องใหญ่เลยนะเนี่ย โอ้ไม่น่าตกนะหมดแซบเลย หมดอารมณ์เลย <laughs> เอ้ามันจะหายไปไหน เมื่อกี้กระวนรถมาทางนี้ ไม่เห็นเลยนะ โอ้ เห็นแวบๆพี่น้อง อยู่นี่ โอ้ยขี่รถหาตั้งไกล โอ้ขอบคุณครับขอบคุณโอ้ขอบคุณเลยครับขอบคุณเจ้าที่เจ้าทางขอบคุณครับขอบคุณครับ โอ้ย <laughs> ภาพเจอแล้วครับนี่ครับ ขอบคุณหลายๆครับโอ้ไปขี่ไปหาตั้งไก่มาตกอยู่ไกลๆเนี่ย นี่แหละครับภูเขาครับ ผมมาจากบ้านน้ำแควนกับทั้งพุ่นครับ อ้าวเจอแล้ว
กินแซ่บแล้วบัดนี้เนี่ย
โอ้ <laughs> มันไปตกตอนไหนเนี่ยมันไปตกตอนไหนโอ้ยบ้าไปแล้ว บ้าไปแล้ว บ้าไปแล้วอ๋อโอเค เอารถมาจอดเหมือนเดิมโอ้แจ๋ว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  บรรยากาศครับ <laughs> เอาละครับบรรยากาศมื้อนี้มากินกาแฟนะครับช่วงเช้าๆก็บ่เช้าปานใดดอกนะครับประมาณเกือบ10 โมงแล้วนะฮะ ข้างหลังนี้บรรยากาศพันล้านนะครับบรรยากาศร้อยล้านพันล้านเลย มีอีหยังกินแน่นอน อันนี้เป็นกาแฟนะครับจากร้านผู้ไทยเอสเปรสโซ่นะครับเป็นกาแฟจาก ประเทศพม่า กาแฟพม่าไอ้นั่นกาแฟอะไร กิน ออกเลย กาแฟ เคนยา
ไม่ใช่ อันนี้ไม่ใช่ของเคนยาเป็นไอของไอพรรคพวกที่สกลเขาเอาให้
อืม
ก็เลยมาเทใส่แต่กล่องมันเป็นกล่องเก่า
น่าจะเป็น
ก็เลย ไม่รู้
โรบัสต้าอาราบิก้าประมาณนี้ นะฮะเดี๋ยวจะลองซิมตัวนี้เบิ้งนะครับกาแฟพม่านะครับ กินเทิงเขานะฮะน่าจะ drip กันอย่างนี้เลยครับ drip ใส่มวยข้าวนี่ครับ drip ใส่มวยข้าวมวยข้าวน้อยนะฮะ ได้แล้วครับกาแฟจากฟิลิปปินส์นะครับมื้อนี้กินอยู่ นี่ครับพามาชมบรรยากาศซื้อๆนี่แหละครับ บรรยากาศเทิงไร่ข้าวโพดนะครับ มากินกาแฟนะฮะจากฟิลิปปินส์ กินเหมือนไวน์ <laughs> ก็โอเคอยู่รสชาติดีรสชาติดี รสชาติดีโอ้บรรยากาศก็ดีรสชาติก็ดี ภูเขาเรียงรายสลับซับซ้อนสุดลูกหูลูกตาครับ นี่แหละครับดินแดนแห่งขุนเขาน่านนะครับพื้นที่ตรงนี้คือพื้นที่ของชาวบ้านนะครับสามารถเอกเกษตรได้แถวนี้ถ้าไปทางพุ้นนี้จะเป็นของทางอุทยานแห่งชาติขุนสถานนะครับทางพุ้นคือขุนสถานนะฮะ อันไหนที่อยากมาท่องเที่ยวแพ็ค backpacker นะครับแบกกระเป๋าใบเดียวมาเที่ยวกับวิถีชีวิตชุมชนนะครับของชาวบ้านแถวนี้ก็มาได้ครับมาได้ก็สามารถมาขอกางเต็นท์มันมีลานกางเต็นท์บ่มีลานกางเต็นท์ครับแต่มาขอกับชาวบ้านได้ครับเขามีลานทางนาขอเช่าเขาก็ได้ครับเช่าขอนอนอยากใช้ชีวิต กับชาวบ้านนะครับแต่เฮาบ่ฮู้ก็ต้องมาติดต่อเจ้าบ้านซะก่อนนะครับเขามีขั้นตอนในการเข้ามา หรือว่าอยากจะมาแบบ มากางเต็นท์นะครับผมว่าน่าจะมีคนอนุญาตนะครับลองมาเบิ่งนะครับก็มันจะมีบอนมันจะมีเขาเรียกว่ามี ที่ราบลุ่มนะครับที่ราบนี้มีเล็กน้อยมีไม่เยอะมีบ่หลายนะครับแต่ที่ทั้งหมดล้อมรอบเป็นวงกลมนี้จะเป็นภูเขาล้วนๆเลยนะครับหรืออยากจะมากางเต็นท์มองที่ผมอยู่นี่ก็มาได้ครับก็มาได้นะครับแต่ต้องขออนุญาตก่อนเด้อนะครับขออนุญาตเจ้าของที่ก่อนนะครับ ถ้าอยากมาสัมผัสกับวิถีชีวิตก็ลงไปทางใต้เลยครับหมู่บ้านข้างล่างนะครับคือหมู่บ้านน้ำแขวงนะครับหมู่บ้านน้ำแขวงและก็หมู่บ้านท้าควายซึ่งเนี่ยเขาจะมาสุดอยู่ตรงเนี้ยหมู่บ้านอ่ะไปต่อไม่ได้เพราะว่าเส้นทางจากนามื่นมาที่หมู่บ้านแห่งนี้ก็คือเป็นหมู่บ้านสุดท้ายนะครับ สุดท้ายจริงๆเลยนะครับนัด
ตอน
มาแต่ไหน
ผู้จัดการ หากล้องเจอแล้ว
มาแต่ไส ฮะแล้วล่ะกะ โอ้ยังอีกเยอะป่ะ ยังอีกหลายเนาะ อันนี้มาแต่หักข้าวโพดครับ พี่นัทครับมาแต่หักข้าวโพดโอ้เลี้ยงควายนั่นบ่ โอ้เลี้ยงควายอยู่ลุ่มบ่ ใบกง ไปให้ควายกิน นี่คือเสาวรสครับของชาวบ้านเมื่อกี้เจ้าของไร่นะครับเอาเสาวรสมาให้ชิมปลูกเองกับมือนะครับต้นเสาวรสเต็มเลยครับ กะ มันสิหวานบ่นะซิมเบิ่งเด้อนะครับเสาวรสอร่อยอร่อยนะครับ หวาน หวานนะ
หวานหวาน
หวานครับหวาน เอาครับขึ้นมาเยี่ยมชมธรรมชาติเสร็จแล้วก็เก็บของที่เฮาเอาขึ้นมาเอาลงไปทิมทางใต้ให้เบิดนะครับบอกว่าจะสถานที่ใดก็ตามนะครับ มีโอกาสนะครับเพื่อนๆอยากจะมาท่องเที่ยวที่บ้านน้ำแควนนะครับกะเรียนเชิญได้เลยนะครับอำเภอนาหมื่นจังหวัดน่านนะครับบอกไว้ก่อนไว้เลยว่าธรรมชาตินี้มันบ่แพ้มองใดแน่นอนเลยนะครับที่แห่งนี้ได้สัมผัสกับวิถีชีวิตของชาวบ้านผมว่ามันกะสุดๆแล้วนะฮะธรรมชาติยังงดงามอยู่ ต้นอะโวตอนนี้ต้นม่วงหิมพานต์ ไม่ใช่มังคุดนะ แล้วก็อันนี้ต้นอะโวคาโด มันมีผลก่อน
ปีแล้วเป็นต้น
ฮะ ได้กินกะ
ได้กิน
ในปลาน่ะไปดูปลาก่อนนะ ในปลาอยู่ไหน
ในปลาเกี่ยลูกเกี่ย
โอ้เลี้ยงปลา เทิงเข่าเลยเนาะ
ครับลูกมันจะออกคอเอาอาหารอุ่น
เลี้ยงปลาเทิงเข่าเลย เลี้ยงไว้กินกะ
ยังไปกิน
โอ้ โอ้มีน้ำน่ะ โอ้มีน้ำด้วย
พอมันจะออกกอ มาแล้ว
มันจะกินก็
กินกำลังขึ้น
มีกี่ตัว
เหลือประมาณสัก30-40
โอ้30-40อันนี้จะเป็นเสาวรสครับ สดๆเลยฮะนี่ เสาวรสสดๆมัน เมื่อกี้กินเบิ้งนะครับกินเบิ้งนี่หอมหวานเลยนะครับหวานแล้วกับมีเปรี้ยวนิดนึงนะครับนี่คือต้นเสาวรสโอ้โหแต่ก็ยังบ่สุกกะ ยังไม่สุกเนาะ สุกนะนี่ น่าจะยังบ่สุกครับ อยู่เทิงเขานะครับกะนี่ครับเลี้ยงควายนะครับ มีควายนำ <laughs> มีควายนำสองตัว โอ้ มีควายด้วยสองตัว เทิงเขาเลยครับเนี่ย มีควายน้อยสองแม่ลูก บนเขาเลยนะครับ นี่แหละครับคือเกษตรบนภูเขานะครับกะสามารถปลูกพืชได้ปลูกพืชเลี้ยงสัตว์นะครับเสร็จแล้วก็ชาวบ้านแถวนี้ก็ยังปลูกผลไม้เมืองหนาวนำบอกว่าจะเป็นอะโวคาโดนะครับเม็ดมะม่วงหิมพานต์นะครับก็มีคือกันนะครับ แล้วก็เสาวรสเมื่อกี้นะครับนะฮะ <laughs> อันนี้ควายครับควายไปเดี๋ยวจังใดเดี๋ยวออกจากตรงนี้ก่อนครับเดี๋ยวต้องลงไปที่หมู่บ้านน้ำแควนนะครับไปหาอย่างกินก่อนนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณหลายครับที่ติดตามรับชมบรรยากาศนะครับ ขึ้นมาเบิ่งบรรยากาศซื้อแหละนะครับ แล้วก็มาเบิ่งสวนต่างๆนะครับเกษตรบนภูเขานะครับ ว่าเขาเอ็ดอย่างได้อีนะฮะก็ยังมีนี่ครับเสาวรสนะฮะเสาวรสหอมหวานเลย